ความสัมพันธ์ของ Tsumugi Shirogane กับทุกคนใน Ultimate Academy ชูอิจิ ไซฮาระ ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อชูอิจิรู้ว่า Tsumugi เป็นผู้บงการทำให้ชูอิจินั้นอารมณ์เสียมากและผิดหวังในตัว Tsumugi แต่จากการกระทำที่ผ่านมาของ Tsumugi ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นมิตรภาพจริงๆหรือเป็นแค่การแสร้งทำเท่านั้น กอนตะโกคุฮาระ Tsumugi ดูเหมือนว่าจะให้ความสนใจในตัวของกอนตะในเวลาที่คนอื่นไม่สนใจ Tsumugi ค่อนข้างประทับใจและกังวลว่ากอนตะจะพูดตรงไปตรงมาขนาดไหน แต่จากเหตุการณ์ทั้งหมดก็ทำให้สรุปได้ว่า Tsumugi แค่แสร้งทำไม่ได้มีมิตรภาพกับกอนตะจริงๆ รันทาโร่ อามามิ Tsumugi สร้างความเกลียดชังให้รันทาโร่อย่างแรง มักเรียกรันทาโร่ว่าคนธรรมดาที่ดื้อรั้น และรู้สึกขยะแขยงกับการกระทำของรันทาโร่ คาเอเดะ อาคามัตสึดูเหมือนทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และในตอนที่คาเอเดะถูกประหาร Tsumugi ยังมีน้ำตาซึมออกมาอีกด้วย แต่ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การแสดงของ Tsumugi เท่านั้น โคเรคิโยะ ชินกุจิ Tsumugi ดูหวาดกลัวและเสียใจกับการตายอันโหดร้ายของโคเรคิโยะ แต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น คุรุมิโทโจ หลังจากที่เรียวมะถูกปลาปิรันย่ากินเข้าไป Tsumugi ที่สิ้นหวังก็ได้คุรุมิเป็นคนที่เข้ามาปลอบเธอ ฮิมิโกะ ยูเมโนะ ดูเหมือน Tsumugi จะเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเรียนที่ตอบสนองต่อคำพูดของฮิมิโกะในฐานะผู้วิเศษ เค วัน บี ศูนย์ ในตอนแรกสองคนนี้ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันมากนะ และทำเหมือนแทบไม่รู้จักกันเลย ซึ่งในช่วงท้ายแสดงให้เห็นว่า Tsumugi ปฏิบัติต่อ เค วัน บี ศูนย์ เป็นเพียงแค่ของเล่น โมโนคุมะ Tsumugi และโมโนคุมะไม่ค่อยโต้ตอบกันมากนัก แต่อาจเป็นการกระทำไปเพื่อปกปิดความจริง และโมโนคุมะก็ยังประหารคาเอเดะเพื่อปกป้องและขจัดความสงสัยที่คนอื่นๆมีต่อ Tsumugi ในฐานะผู้บงการอีกด้วย ก็เป็นว่าสำหรับความสัมพันธ์ของ Tsumugi Shirogane กับทุกคนใน Ultimate Academy ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าผมพูดเร็วหรือว่าผิดพลาดประการใดติดขัดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ